เรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุเขาบอกว่าพาครอบครัวกลับบ้าน ช่วงปีใหม่นี่แหละ กลับไปที่อีสานระหว่างทางรถเสียหลักตกร่องกลางถนน เจ็บทั้งคนขับแล้วก็คนที่นั่งมาด้วยครับ อ้าวดูภาพเห็นไหมเนี่ยโอ้โหภาพจากกล้องหน้ารถของคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์โอ้มาผ่านมาพอดีนี่จับภาพนาทีชีวิตเลยรถเก๋งสีขาวที่พาครอบครัวกลับจากจังหวัดอุบลราชธานีกำลังกลับเข้ากรุงเทพมหานครแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเสียหลักพลิกตกลงไปร่องกลางถนนทั้งคันเลยนะฮะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์คุณวีระชัยเนี่ยที่อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นำคณะออกตรวจความปลอดภัยทางถนนช่วงปีใหม่เห็นรถเสียหลักปุ๊บโอ้ท่านไม่รอช้าฮะต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พาคณะรีบจอดรถลงไปให้ความช่วยเหลือโทรศัพท์แจ้งหน่วยกู้ชีพเข้าช่วยเหลือรถเก๋งคันนี้แหละมีทั้งผู้โดยสารอีก2คนติดอยู่ข้างในก่อนจะนำตัวออกมาได้นะครับ
ทีนี้ไปสอบถามจากคนขับนะเขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครแต่ทีเนี้ยมาเสียหลักค่ะตกลงไปที่ร่องกลางถนนที่จังหวัดสุรินทร์อุบัติเหตุในครั้งนี้คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนภรรยาแล้วก็คุณแม่ที่นั่งมาด้วยมีอาการจุกแล้วก็เจ็บที่หน้าอกปวดหลังได้รับความช่วยเหลือจากทางกู้ชีพกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะก็นับว่าเป็นพลังสังคมนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเห็นแล้วไม่ปล่อยผ่านสละเวลาเข้าไปช่วยคนที่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าเวลาเกิดขึ้นเนี่ยเนาะคือเสี้ยววินาทีจริงๆเนาะถ้าช่วยไม่ทันนี่มันถึงแก่แบบอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยอะ
นั่นน่ะสิ แล้วก็ช่วงวันนี้เดี๋ยวคนจะเดินทางเยอะยังไงก็ใจเย็นหน่อยเนาะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ